โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ID Level 93 ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์นะ แล้วในวันนี้ผมก็จะมาทำการแจ้งเกิดให้กับ ID ของคุณอาทิตย์นะครับผมทุกคนผมขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะ ก็คือคุณอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นตำนานของช่อง KORNSUS อยู่แล้วนะครับผมทุกคนก็คือเขาเนี่ยได้ทำการส่ง ID มาให้ทางช่อง KORNSUS ของเราเนี่ยได้ทำการแจ้งเกิดอยู่หลายครั้งนะแต่ก็ยังไม่เกิดสักทีนะครับผมทุกคนแล้วในวันนี้ผม KORNSUS ผมจะแก้นะผมทุกคนก็คือวันนี้ผมจะต้องทำให้ดีของเขาเกิดให้ได้นะ แล้วในงบ 10,000 กว่า Ruby ในวันนี้ผมจะเอาไปเปิดกาชาตู้ไหนบ้าง เพื่อทำให้ดีของเขาเนี่ยเกิดถึงขั้นสูงสุดนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปทำการลุยเลยละกันนะก็คือ 10,000 Ruby ที่เขาได้ทำการเติมทิ้งไว้ในดีเนี่ยผมจะทำการเปิดกบสักประมาณ 3,000 กว่า Ruby นะผมทุกคนแล้วอีก 7,000 Ruby เนี่ยผมจะเอาไปทำการเปิดเกียร์นะผมทุกคนอย่าเกิดต้องเปิดกบทางบ้านจำคำนี้เอาไว้เลย ถ้ากลัวเกลือหรือว่าคิดตู้ที่จะเปิดไม่ออกแต่ว่ามี Ruby แล้วมันร้อนอยู่ในตัวเนี่ยผมแนะนำเลยครับตู้กบตอบโจทย์มากจริงๆนะผมทุกคนคือได้กบสีอะไร ก็สามารถใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมนะ แล้วยิ่งในเดือนนี้เนี่ยผมจะแนะนำให้ทางบ้านเนี่ย เติมเงินเปิดกบม่วงเอาไว้ให้ได้เยอะมากที่สุดนะ และก็กบ9ดาวให้ได้มากที่สุดนะผมทุกคนเพราะว่าในเดือนหน้าเนี่ยวงการเกมมีเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่มากๆนะผมทุกคนแล้วทุกคนจะประทับใจกับ Ranger แสงมืดในเดือนหน้ามากๆเลยนะตอนนี้ผมได้ทำการเปิดไปทั้งหมด 400 Ruby นะผมทุกคนผลประกอบการนี่เรียกได้ว่ายังไม่เป็นที่พึงพอใจสักเท่าไหร่นะเพราะว่ากบ9ดาวเนี่ยยังไม่ออกเลยแล้วทางด้านกบไฮเปอร์เลโอนาร์ดหรือว่ากบม่วงที่เราต้องการเพื่อจะไปอัพ Ranger ธาตุมืดในเดือนหน้าเนี่ยมันก็ยังไม่ออกมาอยู่ดีนะผมทุกคนอุ้ย เอาแล้วไง เริ่มตึงนะผมทุกคนคือผ่านไปประมาณ 800 Ruby ได้นะเท่าที่ผมนับไม่ผิดนะผมทุกคนหรือว่า600นี่แหละคือเราได้กบม่วงมาแค่ตัวเดียว โคตรล้าวล้าวมากนะผมทุกคนคือในเดือนหน้าเนี่ย Ranger ธาตุมืดตัวเก่งถ้าเอ้ยไม่ใช่ธาตุแสงตัวเก่งก็จะมาด้วยนะผมทุกคนแต่ว่ากบม่วงของเราเนี่ยเพิ่งจะเปิดได้2ตัวอย่างล้าวเลยเราลุยต่อเลยละกันเปิด โอ้ตายอยู่ก็บอกเลยนะผมทุกคนว่ากบ9ดาวมาแล้ว1ตัวนะคลิปนี้ในอีก 2,000 Ruby ที่เหลือเนี่ยผมต้องการกบ9ดาวอีกสัก 1-2 ตัวแล้วกบม่วงเนี่ยผมต้องการ10ตัวนะผมทุกคนผมหวังว่ามันจะไม่มากเกินไปในงบ 2,000 Ruby ของ ID ของคุณอาทิตย์นะผมทุกคนคือวันนี้ยังไง ID ของเขาก็ต้องเกิดนะเพราะว่าโอ้โหแม่งเริ่มยากแล้วว่ะ คือ ID ของเขาเกิดแน่นะผมทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่าเกิดที่ไหนกบ9ดาวมาอย่างนี้สิถึงจะสวยงามนะแล้วก็ตามด้วยกบม่วงอีก2ตัวนับว่าเป็นภาพที่ประทับใจมากๆนะผมบอกเลยว่าสำหรับใครที่กำลังจะปั้น ID ใหม่เนี่ยหรือว่าอยากจะปั้นเลเวลน้อยต่อยหนักแบบ ID ของคุณอาทิตย์หรือว่า ID ของผมเนี่ยผมแนะนำเลยมี Ruby เราลงไปที่ตู้กบก่อนนะสำหรับใครที่งบน้อยแต่ถ้าเกิดงบเยอะมากๆเนี่ยแล้วมันเหลือมากจริงๆผมแนะนำให้เปิดตู้เกียร์นะผมทุกคนเพราะว่าตู้เกียร์เนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญมากๆในการที่จะทำให้ดีไปถึงจุดสูงสุดนะผมทุกคนแต่ว่ากบก็สำคัญไม่แพ้กันนะแล้วทำการลุยต่อเลยละกันเปิด เปิด เปิด ตอนนี้ผลประกอบการของเราก็ยังได้กบ 9 ดาว มาเพียงแค่ 2 ตัวอยู่ดีนะผมทุกคนแต่ผมมองว่าในงบเพียงแค่ 2-3 พัน Ruby เนี่ยได้กบ 9 ดาว 2 ตัวมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคแล้วนะผมทุกคนโดยค่าเฉลี่ยเนี่ย10,000 Ruby ส่วนมากคนจะเกลือกันแล้วก็ได้กบ 9 ดาวประมาณ 4 ตัวนะ แต่ว่าในตอนนี้ได้มา 2 ตัวแล้วแล้วเหลืออีกแค่ 400 Ruby ตามงบที่เราตั้งเป้าไว้ อุ้ย หล่อนะ ได้หล่อเท่อยู่นะทางบ้าน คือเราได้กบ 9 ดาวมาทั้งหมด 3 ตัวแล้วนะครับในตอนนี้แล้ว 7,000 Ruby ที่เหลือเราก็จะไปลงตู้กบ เอ้ยไม่ใช่ลงตู้กบนะ ลงตู้เกียร์ตามที่เราต้องการเลยนะครับเราก็ไปให้สุดปอกเลยนะวันนี้ ID ของคุณอาทิตย์ คือต้องเกิดเขาเป็นเลเวลน้อยที่สามารถสะสมขนนกได้ถึง 40,000 ขนนกผมยอมรับเลยนะว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็น ID ที่อดออมมากจริงๆนะผมทุกคนแล้วก็ไม่เคยลงด่านเลย ในการปั้นเลเวลน้อยให้แข็งแกร่งเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะทำได้นะ เพราะว่าหนึ่งเลยมันต้องมีระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานแล้วมันจะต้องเก็บทุก collabo ที่แม่งเก่งๆด้วยนะผมทุกคนด้วยการเติมเท่านั้นนะการฟาร์มนี่คือตัดทิ้งไปได้เลยนะผมทุกคนแค่ลงด่านทีเดียวเนี่ยเลเวลคุณก็พุ่งเป็นสายน้ำแล้วนะผมทุกคนคือพุ่งเป็นพูอ่ะแค่นั้นแหละ แล้วก็คือเวลาเติมเนี่ยหลายคนคงจะรู้ดีเดือนหนึ่งเนี่ยต้องหมดไม่ต่ำกว่า10,000 Ruby นี่คือเป็นอย่างต่ำเลยนะในการที่ทำให้เลเวลน้อยเนี่ยมันโหดนะผมทุกคนแต่ว่ามันก็แลกกับการที่แบบว่าเราค่อนข้างที่จะหล่อเท่นะเอาเลเวลน้อยไปไล่กระทืบคนที่แบบเลเวลเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วชนะมาได้นะ มันค่อนข้างที่จะหล่อเท่นะเดี๋ยวเราก็ทำการลุยต่อเลยละกัน แล้วเราก็ฟาร์มไม่ได้ด้วยอันนี้เป็นข้อเสียของเลเวลน้อยเลย แต่ว่ามันเนี่ยก็ยังมีเทคนิคในการฟาร์มของต่างๆ อยู่นะผมทุกคนให้เราเนี่ย มีของไม่แพ้กับเลเวล legend อะไรพวกนี้เลยนะ โอเคครับ เราก็ได้ทางด้านเกียร์7ดาวกรงเล็บมา 1 ชิ้นแล้วคือเราเปิดตู้ buff ไปเนี่ย ประมาณพันกว่า Ruby ไม่ออก พอมาเปิดตู้ไม่ buff แม่งไหลเชี่ยวเลยว่ะ เดี๋ยวเราทำการลุยต่อเลยละกันเปิด เปิด เปิด โอ้โห ก็ไม่เป็นไรนะผมทุกคนเพราะว่าเราได้เกียร์7ดาวมาแล้ว 1 ชิ้นในตอนนี้แล้วที่เหลือเนี่ยกล่องการันตี ก็ยังมีให้เราเปิดอยู่ดีนะสำหรับทางด้านไอเดียก็มาต่อกันที่ตู้เกียร์ต่อเลยละกันนะครับผมทุกคนก็คือเมื่อกี้นี้นะโปรแกรมอัดคลิปของผมเนี่ยมันได้ตัดไปนะครับผมทุกคนแต่ว่าผลประกอบการเนี่ยก็คือยังแย่เหมือนเดิมนะเราได้รับเกียร์7ดาวเพียงแค่ 1 ชิ้นเท่าเดิมเลย เราก็ทำการลุยต่อเลยละกันแต่ก่อนที่เราจะลุยต่อเนี่ยผมขอทำการสอดส่อง ID ของคุณอาทิตย์ก่อนเลยละกันนะว่าเกียร์ช่องหน้าเนี่ยเขาต้องการเกียร์7ดาวทั้งหมดกี่ชิ้นโอ้โหเกียร์โดนตีโดนแน่นอนเนี่ยขาดหลายเลยนะ คือถ้าเกิดสมมติได้มาเพิ่มอีก3-4 ชิ้นจะทำให้ดีของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเลยนะผมทุกคน Ranger ทุกตัวของเขาเนี่ยสามารถโจมตีโดนแน่นอนได้นะ แล้วก็ทำการลุยเลยละกัน 4,600 Ruby ในลังเพลิง ผมคาดหวังเลยนะ แบบตีโง่ๆเลยแค่ 2 ชิ้นพอเลย พอใจเลยนะผมทุกคนเราก็ลุยเลย เฮ้ย แม่งหล่อว่ะหล่อเท่จัดก็ได้ทางด้านดาบของจอมาลิมูรุมานะครับผมทุกคนจากตู้กาชา buff ดาบ buff กรงเล็บนะผมงงอยู่นะคือเราเปิดหากรงเล็บเนี่ยเราไม่ได้กรงเล็บเลยจากตู้กาชาโอ้โห ขอเลี้ยวหน้าตามมาติดๆผมว่าช่วยให้เดียงเขาเนี่ยเกิดได้เยอะเลยนะผมทุกคนมาไหลเชี่ยวหน่อยไหลเชี่ยวหน่อยอย่าเขินกล้องออกได้เลยคือผมรอกรีดรอวิดวัดอยู่แล้วนะผมทุกคนจัดไปหวังว่าเกียร์จะดาวจะ drop ให้กับไอดีของเขาหลายชิ้นเลยนะผมทุกคนแล้วเขาจะต้องเป็นตำนานของช่องกอซุดนะในวันนี้ โอเคโอ้โหเราลงเตรียมปืนแม็กน้ำไฟเราก็ทำการลุยต่อเลยละกันอีกแค่ 3,800 Ruby ในรังเพลิงเราต้องการเกียร์โจมตีโดนแน่นอนขอชิ้นเดียวเลยผมไม่โลภนะผมทุกคน 3,800 Ruby ชิ้นเดียวเนี่ยผมว่ามากมายมหาศาลแล้วนะในตอนนี้แต่ถ้าเกิดเปิดอีกรอบหนึ่งเนี่ยผมไม่ได้ผมจะทำการไปลุยตู้กาชาตู้ร่างนะผมทุกคนเพราะว่าตู้บนเนี่ยมันน่าจะเกินไปแล้วนะสำหรับทางด้านตู้กาชาเพราะเราเปิดจนออกหมดแล้วไงอ่ะเราก็ไปทำการลุยต่อตู้ล่างเลยละกันผมหวังว่าตู้ล่างเนี่ยจะยังเหลือเกียร์ดีๆ drop ให้เราอยู่นะครับผมทุกคน 3,200 Ruby ลุย โอ้โห ผู้พิทักษ์โค้ดโอเคบูมแมลงสายฟ้าเลื่อยไฟฟ้าลาวาแล้วก็ทำการลุยต่อเลยละกันหวังว่าจะ drop ให้เราจริงๆนะเนี่ยผมขอโอ้โหสุดยอดดาบว่ะ โคตรแอค ไอกอนแม่งโคตรแอคคือผมแม่งได้เกียร์7ดาวโจมตีโดนแน่นอน3ชนิดในคลิปนี้ด้วยงบประมาณ 4,200 Ruby ผมถือว่าโคตรเกิดเลยนะผมทุกคนสำหรับทางด้าน ID ของคุณอาทิตย์เนี่ยได้รับเกียร์3ชนิด3ธาตุไปแบบคมๆเลยนะแล้วอีก 2,800 Ruby นี้มันเหมือนของฟรีเลยก็ว่าได้นะผมทุกคนเราแค่เปิดเอารอบการันตีเท่านั้นผมก็เลยแบบชิลๆในการเปิดกาชาแล้วนะครับในตอนนี้โอ้โหถึงแม้ว่าจะเกิดแต่ว่า 2,400 Ruby มันยังพอคาดหวังได้อีกสักชิ้นอยู่นะอาจัดไปละกันนะขอเกียร์โจมตีโดนแน่นอนเพิ่มให้กับไอดีของคุณอาทิตย์อีกสักชิ้นละกันเพราะว่าเขาเนี่ยก็เป็นผู้สนับสนุนวงการเกมอย่างเป็นทางการผมหวังว่าวงการเกมเนี่ยจะไม่ใจร้ายกับไอดีของคุณอาทิตย์นะครับในตอนนี้เหลือ 2,000 Ruby สุดท้ายเราต้องการเกียร์สุดยอดดาบอีกแค่ชิ้นเดียวมาเลย drop ให้ก่อนหน่อยละกันอยากเกิดแล้วตอนนี้คือเกียร์โจมตีโดนแน่นอนในตอนนี้มันเป็นเกียร์ที่ติด meta มากๆนะใครที่ไม่มีเกียร์โจมตีโดนแน่นอนเลยเนี่ยยากที่จะไต่ขึ้นลีกสูงๆได้ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านลีก Master เนี่ยผมว่าตั้งแต่ลีก Master 3ขึ้นไปเนี่ยส่วนมากเนี่ยคือต้องมีขั้นต่ำเดี๋ยวนะคนละ2ชิ้น 1-2 ชิ้นเนี่ยกำลังดีเลยนะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีเลยก็ไม่มีทางที่จะไปถึงจุดสูงสุดของเกมนี้ได้นะครับแล้วในตอนนี้เราก็ได้ทางด้านคอนเลโอนาร์ดมาเพิ่มอีก1ชิ้นเป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะแล้วใน 7,000 Ruby ของไอเดียของคุณอาทิตย์เนี่ยเรากดไปแล้วประมาณ 5 ชิ้นนะสำหรับทางด้านเกียร์ 7 ดาวแล้วก็เป็นทางด้านเกียร์โจมตีโดนแน่นอนอีก 3 ชิ้นเราเหลืออีก 1,000 Ruby สุดท้ายผมขอเลย drop ให้หน่อยอยากเกิดแล้วในตอนนี้โอ้โห ไม่เป็นไรมันเหมือนของแถมเลยแหละเราก็ทำการเปิดแบบรัวๆแบบรวดเร็วเลยแล้วกันเผื่อว่าวงการเกมจะตั้งตัวไม่ทันเบ๊ะ ก็ชัดเจนนะครับค่อยๆเปิดนั่นแหละดีแล้วผมขอทำการใช้สูตร7ครั้งปาฏิหาริย์เลยละกันนะคลิปนี้จะไม่ใช้ก็ไม่ได้ด้วยนะผมทุกคนครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่6แล้วครั้งที่7กดเปิด7ดาวมาสูตรนี้ผมโดนทางบ้านล้อตลอดเลยล้อแทบจะทุกครั้งที่ใช้เลยนะหลังจะคือพักหลังๆเนี่ยคือมันไม่เคย drop เกียร์7ดาวให้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะผมทุกคนเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้สูตร7ครั้งปาฏิหาริย์ต่อให้เกลือมาทั้งคลิปเนี่ยพอใช้สูตรนี้ทีไรปุ๊บแม่งสามารถกู้สถานการณ์กลับมาได้เว้ยแต่ว่าหลังๆคือเละเป็นโจ๊กใช้ยิ่งใช้ยิ่งโดนโอ้โหโอเค200 Ruby สุดท้ายลุยเลยละกันนะ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้ง6ครั้งครั้งที่7กดเปิดรอบนี้จะเป็นรอบแก้ตัวไอกรมันจะแก้7ดาวมาหน่อยเปิด เปิด โอ้โหกำไรโบ แวนฟิสิกแม่งเละเละแบบเละเลยนะผมทุกคนเละแบบเป็นโจ๊กอ่ะคือมันยับกว่าการเปิดธรรมดาหลายเท่าเลยนะแล้วเกียร์ชิ้นนี้ผมขอเป็นทางด้านสุดยอดดาบแล้วกันสุดยอดดาบมา ปัง โอ้ยดาบลิมูรุไม่เป็นไรดาบเหมือนกันโอเคครับลุยต่อเลยแล้วกันสุดยอดดาบเกียร์ธาตุไม้มาเปิดวุบปุ้งโอ้โหดาบลิมูรุอีกแล้วว่ะ เกียร์ชิ้นสุดท้ายแน่นอนเลยครับว่าผมจะเลือกให้เขาเป็นทางด้านเกียร์สุดยอดดาบนะครับผมทุกคนแล้วในตอนนี้ ID ของเขาเนี่ยก่อนที่จะมาส่งให้ทางช่องกอซุดเปิดกาชาเนี่ยเรียกได้ว่าเกียร์โจมตีโดนแน่นอนเนี่ยมีค่อนข้างน้อยมากนะแต่หลังจากที่ส่งให้กอซุดเปิดกาชาได้รับเพิ่มไปอีกทั้งหมด6ชิ้นนะครับผมทุกคนแล้วก็ทางด้านคอร์สสุดแกร่งเลี้ยวนาดไปอีก2เท่ากับคลิปนี้ได้รับเกียร์7ดาวไปทั้งหมด8ชิ้นและก็กบ9ดาวอีก3ตัวนับว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากับ 10,000 Ruby มากๆเลยนะครับผมทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะ